สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับ วันนี้เราก็ตอนเช้าได้ไปตัดหญ้ามานะครับ ก็อ๊อดก็ยังหอบอยู่เลยนะครับ หญ้าที่เราไปตัดที่ห้วยบงนะครับผม วันนี้ก็จะพาอ๊อดไปไปเล่นน้ำซะหน่อยนะครับ ที่ลำธารนะครับ ก็จะเป็นลำธารที่เล็กๆนะครับ อาจจะไม่ลึกนะครับ ผมอ๊อด คือนอนคือยัง ไม่ท่วมตัวนะครับ ผมไม่ลึกนะครับ จะเป็นลำธารนะครับ ผมนี่นะก็อาบกันประจำนะครับ ที่นี่ก็ นานๆทีจะมาอาบนะครับ ผม ก็ส่วนมากก็จะอาบที่ฝักบัวนะครับ ผมวันนี้จะพาไปที่ลำธารนะครับ ผมด้วยการหอบเสบียงไปด้วยนะครับ ผม โอเค ไปกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่หลังพลายอ๊อดนะฮะนี่นะ ดูดิเนื้อตัวก็ยังมอมแมมเลยนะครับ ผม ก็ยังหอบเสบียงมาเลยนะครับ ผม นี่ฮะก็นี่นะครับ ก็ หอบเสบียงนะครับหญ้าที่เราไปตัดนะฮะก็ คือไม่ได้กินหญ้ามา นานนะครับ ตั้งแต่เช้ามาเราให้แค่น้อยนิดนิดเดียวเองนะครับ ก็เลยเราไปตัดหญ้ามาก็ได้หญ้าเยอะ แล้วก็เอามาให้อ๊อดกินนะครับ ผมนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาอ๊อดมาหอบหญ้านะครับอ๋อกิน อาบน้ำไปด้วยนะฮะหอบหญ้าไปด้วยนะครับ ผมโอเคนะครับ นู่นลำธารนะครับ ผม สุดหล่อของเรานะครับพลายอ๊อดนะครับ ผม หอบหญ้าอยู่นะครับ ผม อ้าวนะครับ วันนี้พาเจ้าอ๊อดไปอาบน้ำนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ก็มาอาบน้ำกันนะครับ ผมที่ลำธารนะครับ ผมก็ยังหอบหญ้านะครับ กินไปด้วยเดินไปด้วยนะครับ ผม นี่นะครับ ผม ไปเร็ว ไปแล้วไป อ๋อ ไปแล้วไป วันนี้ครับก็หอบหญ้าเยอะเลยนะครับ บอกว่าไม่ต้องหอบมานะครับ ไม่ยอมนะครับ อ๊อดไม่ได้กินออกบอกว่าหิวนะครับ ผมนี่ ก็วันนี้ปล่อยให้อาบน้ำเลยนะครับ ไปด้วยนะครับ ก็อ๊อดจะทำได้อยู่แล้วนะครับ อาบน้ำไปนะครับ แล้วก็ กินไปนะครับ ผม นี่ ทำไงได้นะครับ นี่นะฮะ นี่ครับถูถูครับ ถูกับก้อนหินนะครับ ผมถูตัวหน่อยนะครับ เอาหญ้าหลุดหรือเปล่าครับดูนะฮะ อ่าอ๊อดของเรานะครับ ดูครับ อ่านอนไปลูกนอนอีกข้างหนึ่ง เบนนะเบน โอ้โหฮะดูครับ โอ้โหนะครับกลับกลับตัวนะครับกลับตัวอาบนะครับผม ทุกคน นี่นะครับผม อาบเองนะครับผม สบายอารมณ์นะครับผม อาบเต็มที่นะครับ โอ้โหนะครับสะอาดสะอ้านเลยนะ ดูดิครับ หลังสะอ้านเลยนะครับ สะอาดมากนะครับอาบน้ำเองนะครับผมนี่ฮะ ก็น่าจะ อาบเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ หล่อเลยนะครับผม อ๊อดของเรานะครับ นี่ฮะ ก็ถูตรงหน้าท้องหน่อยนะครับผมนี่ฮะ <laughs> จัดเสบียงให้แน่นกว่าเก่าแน่นกว่านิดนึงนะครับจะหลุดแล้วนะครับประมาณนี้นะ <coughs> ถูตัวครับถูตัว นี่นะครับ อ๊อดนะฮะพายอ๊อดสุดหล่อของเรานะครับผม อาบน้ำเสร็จยังอ๊อด เกาบนเกาบนเกา เกาอ่ะ เกาดิเกา เออนะพ่นน้ำหน่อยเร็วเกาดิ อ่าเกาดิ ดีๆลูกดีๆเกาดี เออนะอีกหน่อยอีกหน่อยบนเออบนหน่อยดิ อ้าวนี่นะครับก็ เย็นชุ่มฉ่ำนะครับวันนี้บ่ายตอนนี้นะครับตอนบ่ายนะครับผม ก็อากาศร้อนๆนะครับได้อาบน้ำแช่ตัวที่ลำธารนะครับกินหญ้าไปด้วยนะครับนี่แหละความสุขของ พลายอ๊อดของเรานะครับผม อาบน้ำไปด้วยนะครับกินหญ้าไปด้วยนะครับ <laughs> นี่นะครับผม สุดหล่อของเรานะครับวันนี้ก็คงไม่ต้องขัดอะไรกันมากแล้วนะครับดูครับผิวก็สวยแล้วนะครับผม ขัดเองนะครับดู นี่เราไม่จำเป็นต้องขัดแล้วนะครับเพราะว่าออสเราถูกับก้อนหินใหญ่ๆนะครับผมก็จะ ที่เอ่อ ที่ไคลนะครับหรือว่า ดินนะครับผมก็จะหลุดออกมาเลยนะครับ เพราะว่าช้างแรงเยอะในการ ถูไถกับก้อนหินนะครับก็จะออก ดีกว่าเราไปขัดนะครับผมนี่นะฮะ ก็พลายอ๊อดนะครับวันนี้ก็เราก็พาออสดื่ม ดื่มน้ำอาบน้ำนะครับผมที่ลำธารด้วยนะครับวันนี้ก็มีเสบียงมาด้วยนะครับก็ที่ขาดไม่ได้นะครับผมนี่นะครับ โอเคนะครับนี่นะครับก็อยู่กับพลายอ๊อดนะครับผม ก็วันนี้ก็ ไปตัดหญ้ามานะครับก็เหนื่อยอยู่พอสมควรนะครับผมแต่ก็ดีฮะอยู่กับ ออสนะครับพาออสมาอาบน้ำดื่มน้ำนะครับก็ยัง กินอยู่นะครับ เสบียงเยอะวันนี้กะว่าจะไม่หอบหญ้ามาแล้วนะครับแต่ออสไม่ยอมนะครับแล้วก็หอบมาเยอะด้วยนะครับบอกว่าหอบแค่มัดเดียวนะเล่นหอบไปสองมัดใหญ่เลยนะครับผมก็เลยต้องเอามาด้วยนะครับก็ไม่อยากจะขัดใจกันนะครับผมนี่นะครับ สุดหล่อของเราก็ยังกินอยู่นะครับแช่ แช่ตัวในน้ำอยู่นะครับผม กินนะครับอร่อยอร่อยเลยนะครับชอบนะครับอากาศก็เย็นนะครับอยู่ในน้ำก็กินอร่อยนะครับผม อ่ะ นี่นะครับพายออสของเรานะครับผม กอบบนนะกอบบนบน กอบนพ่นน้ำหน่อยเออเย็นละกอบบนดิ นี่บนดิลูกบน นี่นี่นะครับผม อากาศเย็นๆนะครับร้อนๆนะฮะ อาบน้ำกินหญ้าไปด้วยนะครับผม นี่แหละพลายออสของเรานะครับผม นี่ดูเลยครับ ความสุขของพลายออสนะฮะ กินไปด้วยนะครับแล้วก็ เล่นน้ำไปด้วยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้น ไปหาไม้แป้นเราดีกว่านะครับผม อ่ะวันนี้ออสเราก็ดูหล่อดูเท่แล้วนะครับออสมาเร็วชิดี ออสชิดีมาเฮ้เฮ้ คันอยู่ นี่นะครับโอ้โหดูจุกผมดิ จุกผมอีกแล้วนะครับเอาหญ้าโยนบนหัวอีกแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นคอขึ้นคอดีกว่าครับผมมาไปกันเลยครับ โอเคนะครับนี่นะครับตอนนี้เราก็เดินทางกันกลับแล้วนะครับ เสบียงก็ยังมีอยู่นะครับพายออสของเรานะครับผม ดูนี่ครับ นี่ฮะ กินหญ้าอยู่นะครับผมก็ ทักทายเพื่อนหน่อยนะครับนี่พลายน้อยสุดหล่อของเรานะครับ พลายน้อย สวยงายาวนะครับผม ที่ปางของเราเลยนะครับเชือกนี้ ก็อยู่ที่หลักของเขานะครับนี่ นี่ฮะ ไปกันแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ออสได้หอบเสบียงแล้วก็กินไปด้วยนะครับความสุขของพลายอ๊อดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีนะครับ